อ่ะก็สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวนะครับกระจก gaming สำหรับมือถือนะครับว่ายี่ห้อนี้เนี่ยดียังไงนะครับ อันนี้ยี่ห้อของ เป็นของ shield tech นะฮะ shield tech ใครสนใจก็ลองสั่งซื้อได้นะครับ shield tech รูปร่างแพ็กเกจเนี่ยดูดีมากนะครับ สวยผมสั่งเป็นรอบที่ 2 แล้วนะครับของ shield tech ต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ใช่คนขายนะครับ แต่ผมชอบยี่ห้อนี้มากๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมใช้ฟิล์มนะครับ ใช้ฟิล์มกันกระแทกมือถือหรือว่าฟิล์ม gaming เนี่ยจากยี่ห้ออื่นแล้วมันไม่ค่อยดีนะครับ ข้อดีของ shield tech ยี่ห้อนี้เนี่ยก็คือเขามีการรับประกันการส่งนะครับ อย่างครั้งก่อนเนี่ยผมสั่งมาแล้วก็ทางขนส่งเนี่ยได้ทำเสียหายนะครับ ทางบริษัทก็ใจดีนะครับ เคลมสินค้าตัวใหม่ส่งมาให้ฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ นี่เนี่ยเป็นจุดที่ผมชื่นชมมาก แล้วก็เป็นจุดที่ผมการันตีว่าทุกคนเนี่ยสามารถไว้วางใจสินค้านี้ได้เลยอ่ะเรามาเข้าสู่ตัวผลิตภัณฑ์ว่ามันดีต่อการเล่นเกมหรือว่า ต่อการดูหนังยังไงนะครับ เนื้อกระจกนะครับ เนื้อกระจกเนี่ยแพ็กเกจที่ให้มาก็จะมีผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับอันเล็กๆ เอาไว้เช็ดจอมือถือนะครับ หรือว่าเช็ดจอคอมก็ได้นะครับ ผมชอบมาก มี dust remover นะครับ ที่เอาฝุ่นออกก่อนที่เราจะแปะ จอตัวใหม่ลงไปนะครับ แพ็กเกจเนี่ยห่อมาอย่างดีนะครับ ผมจะมาแกะให้ดู แพ็กเกจดึงออกมานะครับฟรึบนะครับ <laughs> เห็นไหมครับแพ็กเกจเนี่ยตัวใหม่ที่เขาเคลมมาให้นี่คือดีนะครับ สวยงาม อันเก่านี่คือเกิดจากขนส่งส่งไม่ดีนะครับ ก็เคลมมาให้ฟรี พูดถึงตัวกระจกนะครับ ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีการกันเหงื่อนะครับ ช่วยทำให้ภาพชัดขึ้นนะครับ เล่นเกมได้ง่ายขึ้น ถามว่ามันดียังไงคือมันเป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบ มันจะเป็นจอแบบจอเนื้อแป้งนะครับ เนื้อแป้งก็คือมันจะดู ไม่สากมือนะครับสำหรับคนที่เพิ่งมาใช้เนี่ยอาจจะดูสากมือแรกๆนะครับ แต่ว่ามันดีกว่าจอแบบทั่วไป เพราะว่าผมเคยใช้จอทั่วไปนะครับ จอกันกระแทกทั่วไปเนี่ย มันจะมีอาการที่ถ้านิ้วของคุณมีความชื้นหรือมีเหงื่อนะครับ เวลาคุณลื่นเวลาคุณควบคุมบนมือถือเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่ามันไม่ลื่นไหลนะครับแล้วจะลื่นออก แต่ของ shield tech เนี่ย มันเป็นเนื้อแป้งนะครับ เนื้อแป้งก็คือต่อให้มือเราเนี่ยมีเหงื่อมีอะไรนะครับ การควบคุมเนี่ยก็จะไม่ได้ลื่นไม่ได้อะไรนะครับ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเล่นเกมมากๆนะครับ ยิ่งเกมแนว Free Fire PUBG Call of Duty นะครับ ROV ทุกเกม ที่สำคัญเนี่ยคือเกม เอ้ยจอตัวนี้เนี่ยมันต่อต้านทั้งเหงื่อต่อต้านทั้งฝุ่นใช่ไหมครับ เราไม่ต้องเช็ดบ่อยนะครับ ไม่ต้องเช็ดบ่อยเลยนะครับ รอยนิ้วมือเนี่ยไม่ค่อยมีเลย เวลาจะดูหนังดูอะไรเนี่ยมันชัดมากๆนะครับ ก็แนะนำว่า shield tech เนี่ยควรจะไปหาซื้อนะครับ มีรองรับหลายรุ่นนะครับ แม้แต่รุ่นเก่าๆอย่าง Oppo F7 ของผมก็ยังมีรองรับนะครับ มีรองรับมือถือหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับ แพ็กเกจเนี่ยสวยงามมากนะครับ ราคาประมาณ 300ถึง400 ซึ่งแล้วแต่รุ่นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วแต่โปรโมชั่น แต่ผมบอกตรงว่าราคาแบบนี้เนี่ยคุ้มค่าแน่นอน เพราะว่าผมใช้ตัวนี้เนี่ยมาประมาณ 2 ปีนะครับ แล้วก็ทำหล่นหลายครั้งก็ยังไม่แตก จนล่าสุดเนี่ยคือใช้ที่หนีบมือถือนะครับ แล้วที่หนีบมือถือกับรถมอเตอร์ไซค์มันเสียกลางทางนะครับทำให้มือถือเนี่ยหล่นกลางถนน ฟิล์มเนี่ยก็ยังทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีนะครับ ยังไม่แตกหักไม่อะไรนะครับ ก็ต้องบอกตรงว่าทนมากนะครับ ประทับใจนะครับ โดนรถมอเตอร์ไซค์ทับเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ แต่ว่ามันร้าวก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลต่อการเล่นเกม โอเค ก็ฝากด้วยนะครับกับ Shield Tech นะครับ โอเคครับ